เนี่ยช่วงนี้ที่มีราขาวเนี่ยไปโรยใส่ผักนะ แค่7 วันหรือ8 วันผักมันจะงามมากๆเดี๋ยวคอยมาดูกันนะว่าจริงหรือเปล่า อันนี้นะเห็นเลยนะไม่ต้องกังวลว่า น้ำปลาหมักไม่มีทำไงนี่แหละน้ำเปล่าๆเลย ถุงนี้ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ สูตรนี้งามแน่นอนงามมาก โคตรงามเลยดีกว่า เป็นราชาของปุ๋ยหมักทั้งปวงเลยนะไปดูได้เลยนะกระถิน ราชาปุ๋ยหมัก เหนือกว่าปุ๋ยทั้งปวง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ผักเราก็เริ่มโตแล้วนะ เดี๋ยวจะมาย่อยให้ดูนะวิธีย่อยนะย่อยยังไงนะ การย่อยก็เหมือนเดิมอ่ะเพื่อนๆ ใช้สับเอา เป็นวิธี ที่แบบ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะมีเขียงกับมีมีดก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะย่อยให้ดูนะ กระเด็นหนีหมดเลยเพื่อนๆกันไว้นะ มีดต้องคมๆนะแล้วก็ใส่ถุงมือไว้กันเอาไว้ เพราะว่าเราไม่ได้สับทุกวัน เราไม่เหมือนแม่ค้าเขาขายปลาขายหมูนะเขาสับทุกวัน มีเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้บ้างว่ากระถินมันสุดยอดปุ๋ยราชาปุ๋ยเลยนะ <coughs> มาแค่7 วัน แล้วเดี๋ยวเราไปดู วิธีผสมกันนะ เพื่อนๆที่เคยดูแล้วดูอีกก็ไม่ได้เป็นไรนะเพราะว่า เพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาเขายังไม่เคยเห็นนะ ตรงนู้นยังมีนะเดี๋ยวผมย่อยให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยว มาผสมให้ดูนะ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างกันนะ เอาเรามาดูกันนะส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างเนี่ยลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ มีเพื่อนๆถามว่าใช้ลำหยาบได้ไหม ก็ได้แต่ต้องใส่เยอะหน่อยเพราะลำหยาบมันเป็น คล้ายๆว่าจะเป็นกากลำแล้วอ่ะไนโตรเจนมันจะน้อยผมก็เคยใช้นะต้องใส่ให้เยอะหน่อยนะแต่ถ้าทางที่ดีลำละเอียดหรือลำอ่อนดีกว่าเพราะไนโตรเจนมันจะสูง แดดก็ น่าจะมาลำแล้วนะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ เขาเรียกว่าโอทึงอ่ะที่สำหรับกินกับ เฉาก๊วยอ่ะ เฉาอะไรนะ ที่ใส่ไอ มีน้ำขิงอ่ะเฉาก๊วยหรือว่าอะไรสักอย่างนะ นั่นแหละไอ้น้ำตาลแดงอ่ะโอทึงอ่ะเขาเรียกโอทึงอ่ะนะโอทึง ทุกครั้งผมจะใช้กากน้ำตาลนะมีเพื่อนๆบอกว่า น้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ ก็ยังไม่เคยทำแต่รู้ว่าเขาทำกันก็ได้แต่ เพื่อนที่บอกมาก็ไม่ได้บอกว่าต้องใส่น้ำต้องอะไรหรือเปล่า ผมจะลองไม่ใส่น้ำดู ก็คืออาจจะราดน้ำตามทีหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ผมจะมีกำมังสองใบนะ กำมังสองใบเดี๋ยวดูภาพก่อนนะเห็นหรือเปล่า คนเดียวนะ น่าจะเห็นนะคนเดียวนะ แล้วก็ เอากระถินที่สับแล้วเนี่ย ลงไปก่อนใส่กระมังนี้นะ เพื่อจะทำให้เป็นชั้นๆถ้ากระมังเดียวอาจจะ มันจะผสมยากนะ ทำแต่ละครั้งก็จะใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ดูบ่อยๆอาจจะสงสัยเอ๊ะ รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วอาจจะไม่เหมือนนะรอบนี้ ไม่เหมือนกับทุกครั้งนะ ที่ไม่เหมือนก็คือ ส่วนผสมมันเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือความหวาน นะ ก็โรยลำเป็นชั้นๆไปนี่นะอุ๊ยลมแรงมากเลย อยากให้งามๆก็โรยมากๆสูตรนี้นะสุดยอดมากๆเลยนะ ราชาปุ๋ยหมักนะผักมันจะงามมากๆไปลองดูคลิปเก่าๆนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ผักผมมันยังไม่โต นะ โรยลำแล้วก็โรยกระถิน ทำเหมือนขนมชั้นนะ เราดูก่อนว่าเราจะเอาหนาแค่ไหนแล้วก็มาอยู่ที่เราอ่ะนะ ลองแง้มๆดูก่อน อ้าว แล้วก็โรยลำ อุ้ยลมแรงมากเลยวันนี้ มีเสียงรบกวนขอโทษจริงๆนะเพราะว่ามันริมถนนอ่ะแล้วก่อสร้างอยู่ด้วยตอนนี้ อาจจะมีเสียงเจีย หินเจียเหล็กอะไรนะ นี่นะ เป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นมันจะผสมง่าย กระถินมีความชื้นอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะใส่น้ำเยอะมันจะ มีหนอน แต่ก็ไม่เสียนะมีหนอนก็ไม่ใช่ว่าเสียนะไม่เสีย ไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนๆได้ยินป่ะมันไม่มีอะไรตายตัวนะมาอยู่ที่เราอยากใส่ก็ใส่ไปแต่ต้องมีลำนะ ลำก็คือเป็นไนโตรเจน เขาพิสูจน์มาแล้ววิเคราะห์มาแล้วมี 6% นะแล้วความหวานก็แล้วแต่ จะเอาความหวานจาก กากน้ำตาลก็ได้ นี่นะคือกากน้ำตาลนะถามว่ามันหมดแล้วมันมีอยู่แต่ไม่ ได้กรอกมาใส่เดี๋ยวจะใช้ ลองใช้ดูไอ้น้ำตาลโอทึงเนี่ยนะ รอบนี้ได้เกือบกระมังเลยเพื่อนๆ ก็ใส่ลำลงไปอีก สูตรนี้งามแน่นอนงามมาก โคตรงามเลยดีกว่า เป็นราชาของปุ๋ยหมักทั้งปวงเลยนะไปดูได้เลยนะ เพราะว่าผมทำสูตรเนี้ยไอ้กระถินเนี่ยมันดีกว่า หญ้าถ้าไม่มีจริงหญ้าสดก็ได้นะ ก็คลุกให้มันเข้ากัน คลุกแล้วก็ย้ายมาอีกกระมังหนึ่งเพื่อจะได้รู้ว่ามันเข้ากันจริงหรือเปล่านะ หอมลำมากๆเพื่อนๆลำใหม่มันจะหอมนะ เพื่อนๆรู้ไหมเวลาเขาทำปลาร้าเนี่ย ถ้าปลาร้าแบบอร่อยๆเขาจะเอาลำเนี่ยไปคั่วแล้วก็ใส่ไปใน ผสมไปในปลาร้าแล้วหมัก1 ปี นี่นะน้ำตาลนะ โอ้ละเอียดมากๆสมัยก่อน ถ้ารุ่นสวจะรู้สมัยก่อนเขาจะใส่เป็นกระสอบมานะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ หวาน ถุงนี้ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ สูตรนี้ยังไม่เคยทำนะเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ ก็ผสมใหม่แต่ต้องรออีกประมาณ5 วัน ค่อยมาดูกันนะ มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเพราะว่ามัน การเรียนรู้มันเรียนไม่จบ นี่เลย ใส่ไปอีก กะว่า1 กิโลนะเพราะว่าเรากลัวน้อยว่าเดี๋ยวมันจะไม่ ความหวานจะไม่พอ ซื้อมา2 ถุงนะ1 โล ถุงละ30 บาท2 ถุงก็60 บาทนะเพื่อนๆ แต่ละที่อาจจะขายไม่เหมือนกันนะ นี่เลย บางคนบอกว่ากากน้ำตาลมันมีสารเคมี ถ้ามันหมักแล้วมีราขาวเนี่ยนะ ถ้ามันหมักแล้วมันมีราขาวนะ ก็แสดงว่าสารเคมีเนี่ยถูกย่อยไปแล้วมันถึงเกิดราขาว แล้วเขาก็ทำใช้กันมา โหเป็น10-20 ปีแล้วนะเป็น10 ปีได้แล้วแหละอาจารย์ธงชนะนะสูตรนี้นะไม่ใช่เราไม่ได้คิดขึ้นเองนะ เป็นสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมิ ปรมาจารย์ผักเลยอะ ที่เหลือก็เอาลงอีก เดี๋ยวผสมในนี้เลย ยิ่งผสมแบบยิ่งน้อยยิ่งดีนะเพื่อนๆ ใช้น้ำตาลประมาณ1 โลนะ ต่อ1กำลังซักผ้าใหญ่นะ เขาว่ามันใช้ได้นะผมก็ไม่เคยใช้นะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องผสมน้ำก่อนหรือเปล่า แต่รู้ว่า ถ้าใส่น้ำเยอะ กระถินมันมีความชื้นในตัวอยู่แล้ว หวานๆเย็นๆ แล้วมีเพื่อนๆบางคนบอกว่าไม่มีน้ำปลาหมัก ใช้น้ำอย่างอื่นได้ไหม อะไรอะน้ำหมักหน่อกล้วยหรือน้ำหมัก EM อะไรก็ได้ แต่ผมเคยบอกไปแล้วว่าน้ำเปล่าก็ได้เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูใส่น้ำเปล่าเลย เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะสงสัยใส่เยอะหรือเปล่าน้ำนั่นน่ะสิมันเป็นปัญหานะน้ำมากน้ำน้อยเนี่ยถ้าน้ำเยอะแฉะเดี๋ยวหนอนจะขึ้น แล้วมันจะไม่เกิดอะไรเลยแต่มันก็ไม่เสียต้องเอาจับมาผสมใหม่หมักใหม่หาพืชสดมาหมักอีก นี่เทนเห็นเลยดีกว่านะเพื่อนๆ นี่น้ำมองเห็นไหมครับ นี่น้ำดื่มขวดใหญ่นะ 1.5 นะ 1,500 ซีซีนะเอาแค่ครึ่งเดียวพอนะ จะได้ไม่เป็นกังวลนะ ส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวเอาไปออกเดี๋ยวเทออก เดี๋ยวเททิ้งเลยนะเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนแป๊บนึง ฝนจะตกแล้วเพื่อนๆ <laughs> วันนี้แดดไม่มีนี่นะ ครึ่งหนึ่งของ 1,500 ก็คือประมาณ750น้ำเปล่าเลยนะนี่นะเห็นเลยนะไม่ต้องกังวลว่า น้ำปลาหมักไม่มีทำไงนี่แหละน้ำเปล่าๆเลย ถ้ามีกากน้ำตาลผมก็จะผสมในนี้แล้วก็ราดแต่นี่น้ำเปล่านะเห็นนะนี่นะ ราดเลย ราดที่ทั่วๆนี่แค่นี้เอง ยากไหมเนี่ยถามจริงๆเพื่อนๆ ได้ยินเปล่าไม่รู้นะ มันยากไหมแค่นี้เองส่วนผสมก็มีอะไรบ้างอ่ะ กระถินสดมาสับ กระถินสดมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมมาสับ ส่วนผสมก็มีของเหลวน้ำปลาหมักก็ได้น้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็ความหวานก็คือ น้ำตาลหรือกากน้ำตาลก็ได้แล้วก็ลำ สองอย่างสามอย่างนะสามอย่าง น้ำปลาหมักผมก็มีนะแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าพูดแต่ปากเพื่อนๆก็จะไม่เชื่อ ก็เลยต้องทำให้ดูว่ามันใช้ได้น้ำเปล่า แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ทำคลิปไอ้ปุ๋ยหมัก พืชสดเนี่ยทำมา20กว่าคลิปได้มั้งไปดูนะเกินด้วยมั้ง ครั้งนี้ครั้งแรกที่ใช้น้ำตาล ทรายแดงโอทึงอะนะที่เขากินกับเฉาก๊วยหรือ เต้าหวยอ่ะนั่นแหละ นะเนี่ยแค่นี้เอง วันนี้วันที่30เดือน6 68นะเดี๋ยวประมาณ 7 วัน 7 วันเอาไปใช้ได้เลยถ้าเกิดมันมีราขาวก็แสดงว่ามันหมักสมบูรณ์แต่ถ้ามันไม่เกิดอะไรเลยแสดงว่า เที่ยวนี้มันพลาด เป็นการทดลองว่าใช้น้ำตาลโอทึงเนี่ยมันจะได้ไหม เขาบอกว่าได้แต่เขาไม่ได้บอกว่าผสมน้ำอะไรเปล่าแต่ผมคิดว่า ถ้าเดี๋ยวความชื้นมันเกิดในเนี้ย มันก็น่าจะได้ผมคิดเอาเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะได้จริงไหม ครบถ้วนสมบูรณ์นะผักเรามี 10 ฝาถาดตอนนี้ถาดละ50 ต้นน่ะ เราก็ทยอยลงไปเรื่อยๆก่อนนะก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่า ไอ้ปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ถ้าเรานานๆทำทีมันไม่พอใช้ อยากดูไหมว่าที่ทำไปแล้วเป็นไงเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่เลยนี่เลย มองเห็นไหมนี่ราขาวเต็มเลยเห็นไหมนี่แหละสุดยอดอาหาร สุดยอดอาหารผักเลยแหละ ราชาของปุ๋ยหมักเดี๋ยวให้ดูกันนะเห็นไหมเออ เนี่ยคือใช้ได้แล้วมันจะมีราขาว แต่ราขาวเนี่ยมันจะหมดไปในภายในประมาณ10 วันหรือ15 วันก็จะหมดไปแต่ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะ เนี่ยช่วงนี้ที่มีราขาวเนี่ยไปโรยใส่ผักนะ แค่7 วันหรือ8 วันผักมันจะงามมากๆเดี๋ยวคอยมาดูกันนะว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้ผักมัน ร่างมันเริ่มเดินเดี๋ยวผมจะใส่ร่องแต่ในนี้ก็มีผสมไปแล้วในดินนะ มันมีหลายวิธีนะผสมดินปลูกผัก เดี๋ยวว่าจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ นี่นะ เนี่ยกระมังหนึ่งก็จะได้ประมาณ2 กระสอบก็คือถ้าเต็มๆก็1 กระสอบแต่ถ้าเราใส่ครึ่งก็จะได้2 กระสอบ ต้องทำใช้เองนะเพื่อนๆ ลืมบอกไป เดี๋ยวจะไปเก็บในที่ร่ม เรากระมังเนี่ยครอบไว้ หรือไม่มีที่ร่มกลางแจ้งก็ได้ผ้าใบคลุมแล้วทำให้เป็นกระโจมหน่อยเอาถังอะไรก็ได้มาวางให้มันเป็นกระโจมเพราะฝนตก น้ำจะได้ไหลออกอย่าให้โดนน้ำโดน แดด โดนฝนนะห้ามโดนเลยเก็บในที่ร่ม ถ้าไม่เก็บที่ร่มก็ต้องเก็บข้างนอก ผมอาจจะเก็บข้างนอกก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า ว่าเก็บยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่เลยวิธีเก็บดูนะ นี่นะ ก็เอาอะไรเนี่ยมาครอบให้มันเป็นกระโจมหน่อย แล้วก็ผ้าพลาสติกคลุมนะ อย่ารั่วนะพลาสติกอย่ารั่วนะรั่วน้ำเข้านะห้ามน้ำเข้านะ ห้ามโดนแดดห้ามโดนน้ำ แล้วเดี๋ยว7 วันเรามาดูกันนะ เลย นี่เลยถ้าจะอยู่กลางแจ้งก็ต้องทำแบบนี้แหละ เอาหินทับไว้ เพราะกันลมมาเปิดเพราะที่นี่ลมแรงด้วยลมฝนตกนะลมแรง นี่ ครบถ้วนนะครับ ผสมยังไงมีอะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ก็ บอกไปหมดแล้วนะ แล้วเพื่อนๆดูคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มานะสงสัยก็ถามนะแต่ท่าน ต้องดูคลิปบ้างนะไม่ใช่ท่านเปิดคลิปมาปุ๊บ ดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ถามทั้งที่เนี่ยในนี้บอกหมดเลยเราไม่เคยปิดเลยนะเราอยากให้ทุกคนทำได้นะ แล้วก็จะส่งคลิปไปประมาณ 3 ทุ่มนะเพื่อนๆมันต้องตัดต่อบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ แล้วก็อยู่ที่ไหน เสียงเป็นยังไงก็บอกมาด้วยนะครับเพราะบางทีทำไปแล้วเนี่ย คนทำก็คิดว่าเสียงดีแต่จริงๆแล้วเสียงอาจจะไม่ดีก็ได้และอาจจะมีเสียงซ่าๆด้วยบางครั้งต้องขอโทษด้วยแล้วก็ริมถนน หลายอย่างนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆนี่เป็นพวกอินทรีย์ 100% เลยนะผมไม่เคยใช้เคมีเลยนะผักผมนะ ถามว่ามีหนอนมีแมลงไหมมันมีบางทีมันมีหอยตัวเล็กๆเนี่ยกำลังจะดูอยู่ว่ามีหอยไหม เพราะดินนี่หมักครั้งแรกแต่ถ้าหมักหลายๆครั้งจะไม่มีอะไรเลยนะนอกจากบุ้งเท่านั้นเองไอ้ผีเสื้อมาไข่แล้วมันจะเป็นบุ้งเราต้องคอยดู นอกนั้นยังไม่เคยเจออะไรเลยนะ เพราะผักมันโตเร็วเนี่ย ไอ้พวกบุ้งพวกอะไรมากินมันไม่ทันหรอกมันโตเอาโตเอาวันต่อวันแล้วใบมันจะใหญ่คอยมาดูกันนะ ขอบคุณนะครับที่มารับชมแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ